สวัสดีครับ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ทุกคนนะครับสำหรับวันนี้เด็กๆก็มาอยู่กับครูปาล์มนะครับ ในรายวิชาสุขศึกษาและพละศึกษานะครับ สำหรับวันนี้เราจะมาเรียนกันในหน่วยการเรียนรู้ที่ 11 เกี่ยวกับภัยธรรมชาตินะครับ สำหรับในวันนี้นะครับ ที่เราจะเรียนจะประกอบไปด้วยอุทกภัยและวาตภัยนะครับ ส่วน สึนามิและแผ่นดินไหวนะครับ เราจะใช้ในการเรียนการสอนในสัปดาห์ถัดไปนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ เราก็จะมาดูกันในเรื่องของลักษณะของ ภัยธรรมชาตินะครับ ซึ่งหลักๆเลยที่เราจะเรียนก็คืออุทกภัยกับ วาตภัย แต่ก่อนที่เราจะรู้ว่า อุทกภัยและวาตภัยคืออะไร เราต้องรู้ก่อนว่าภัยธรรมชาติคืออะไร นะครับสำหรับภัยธรรมชาตินะครับ หมายถึงอันตรายนะครับที่เกิดขึ้นโดยที่ไม่ได้ทันตั้งตัวนะครับ เกิดจากการเปลี่ยนแปลงของธรรมชาติ ซึ่งมีความร้ายแรงนะครับ ที่จะสามารถนะครับส่งผลต่อชีวิตและทรัพย์สินได้นะครับ สำหรับอุทกภัยนะครับ อุทกภัยก็คือ ภัยที่เกิดขึ้นจากน้ำ นะครับ สาเหตุหลักๆของการเกิดอุทกภัยเลยก็คือ การที่ฝนตกหนักเป็นเวลานานนะครับ เกิดน้ำป่าไหลหลากนะครับ เกิดการพังของเขื่อนต่างๆนะครับ สำหรับแนวทางในการป้องกันตัวหรือการปฏิบัติตนเพื่อ ให้เกิดความปลอดภัยนะครับ เมื่อเกิดอุทกภัย การเตรียมความพร้อมนะครับ สำหรับอันดับแรกเลยก็คือต้องติดตาม สถานการณ์นะครับ ติดตาม สภาพอากาศและการ เตือนจากกรมอุตุนิยมวิทยานะครับ เพื่อให้ทราบการเปลี่ยนแปลงของสภาพดินฟ้าอากาศ และเตรียมพร้อมในการรับมือนะครับ กับสถานการณ์ฉุกเฉินที่จะเกิดขึ้น 2นะครับ เมื่อฟังแล้วเราก็ต้องมีการ เชื่อฟัง นะครับกรมอุตุนิยมวิทยาหรือประกาศคำเตือนของทางราชการ ปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัดนะครับ เตรียมกระสอบทรายเพื่อทำคันกั้นน้ำอพยพไปอยู่ที่สูงนะครับ จะเตรียมเชื้อเพลิงข้าวสารอาหารแห้งน้ำดื่มสำรองไว้นะครับ และอุปกรณ์ที่จำเป็นนะครับในการใช้ยามฉุกเฉิน เมื่อเกิดอุทกภัยนะครับ หากมีน้ำเข้ามาในบ้านของเด็กๆนะครับ สิ่งแรกที่ต้องทำเลยก็คือตัดสะพานไฟและ ห้ามไปเล่นน้ำเด็ดขาดนะครับ เพราะอาจจะ ทำให้กระแสน้ำพัดพาไปจมน้ำได้นะครับ 3เลยในการ จะออกไปเดินลุยน้ำนะครับ ต้องใส่รองเท้าบูทยางทุกครั้ง ป้องกันสัตว์มีพิษ และป้องกัน เชื้อโรคนะครับ ที่จะเกิด ขึ้นกับผิวหนังได้นะครับ ในการเตรียมความพร้อมนะครับที่จะอพยพ ไปที่ปลอดภัยอยู่เสมอนะครับ เมื่อเกิดสถานการณ์แบบคับขันเราก็ต้อง มีความพร้อมนะครับ และให้นึกถึงความปลอดภัยของชีวิตมากกว่า ทรัพย์สินนะครับ หลังเกิดอุทกภัยเด็กๆก็ต้องเก็บกวาดซากความเสียหาย ซากสัตว์ต่างๆให้รีบฝังกลบนะครับ และติดตาม คำประกาศอย่างเคร่งครัดนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันมหาอุทกภัยปี 2554 กันครับ
อุทกภัยในประเทศไทย ปีพุทธศักราช 2554 หรือที่นิยมเรียกกันว่า มหาอุทกภัย เป็นอุทกภัยรุนแรงที่เกิดขึ้น เริ่มตั้งแต่ปลายเดือนกรกฎาคม และสิ้นสุดในเดือนมกราคม ปีพุทธศักราช 2555 โดยธนาคารโลกได้ประเมินมูลค่าความเสียหายสูงถึง 1.44 ล้านล้านบาท และเป็นภัยพิบัติครั้งที่มีมูลค่าความเสียหายมากที่สุดเป็นอันดับ 4 ของโลก และมีความรุนแรงที่สุดในรอบระยะเวลา 50 ปีที่ผ่านมาของประเทศไทย มหาอุทกภัยครั้งนี้ทำให้ภาคธุรกิจประกันภัยได้รับความเสียหายเป็นอันดับหนึ่งในประวัติศาสตร์ภัยพิบัติในกลุ่มประเทศอาเซียน และเป็นครั้งแรกของมหาภัยพิบัติที่ไม่เคยเกิดขึ้นในประวัติศาสตร์การประกันภัยที่มีความเสียหายมหาศาลเกินกว่า 4 แสนล้านบาท จึงนับเป็นปีแห่งความสาหัสสำหรับธุรกิจประกันภัยของไทย ความเสียหายที่ผู้เอาประกันภัยเรียกร้องค่าสินไหมทดแทนจากเหตุการณ์ในครั้งนี้มีจำนวน 91,099 ราย มีจำนวนเงินรวม 410,292,577,589 บาท 37 สตางค์ โดยแบ่งเป็นการประกันภัย ความเสียหาย และการจ่ายค่าสินไหมทดแทนจากสถานการณ์อุทกภัย ปี 2554 ดังนี้ ประกันชีวิตและประกันอุบัติเหตุ PA มีมูลค่าความเสียหาย 27,243,320 บาท 40 สตางค์ ประกันภัยรถยนต์มีมูลค่าความเสียหาย 4,107,612,177 บาท 81 สตางค์ ประกันภัยทรัพย์สิน ซึ่งประกอบด้วย ประกันอัคคีภัย บ้านอยู่อาศัย มีมูลค่าความเสียหาย 3,175,569,653 บาท 41 สตางค์ ประกันอัคคีภัย อาคารพาณิชย์ หรือ SME มีมูลค่าความเสียหาย 1,812,062,886 บาท 60 สตางค์ และประกันภัยกลุ่มอุตสาหกรรม มีมูลค่าความเสียหาย 392,170,089,551 บาท 15 สตางค์ จากสถานการณ์มหาอุทกภัย ปี 2554 สมาคมประกันวินาศภัยไทย ร่วมกับภาคธุรกิจประกันวินาศภัย กำหนดมาตรการและแนวทางการให้ความช่วยเหลือประชาชน และผู้เอาประกันภัย ที่ได้รับความเสียหายจากภัยน้ำท่วม และการบริหารจัดการค่าสินไหมทดแทน เพื่อให้ประชาชนมั่นใจว่าได้รับความคุ้มครองตามเงื่อนไขกรมธรรม์ประกันภัย ตลอดจนรับค่าสินไหมทดแทนจากบริษัทประกันภัยอย่างรวดเร็ว การช่วยเหลือด้านการเรียกร้องค่าสินไหมทดแทน สมาคมประกันวินาศภัยไทย เป็นศูนย์กลางการประสานงาน การเจรจาชดใช้ค่าสินไหมทดแทน ระหว่างบริษัทสมาชิก และบริษัทรับประกันภัยต่อ ทั้งในและต่างประเทศ การบริหารจัดการค่าสินไหมทดแทน กรณีมหาอุทกภัย ปี 2554 ภายในเวลา 3 ปี นับจากการเกิดเหตุการณ์มหาอุทกภัย ปี 2554 ภาคธุรกิจประกันวินาศภัยได้มีบทบาทในการบรรเทาความเสียหายต่อลูกค้าที่ประสบกับมหาอุทกภัยเป็นอย่างดี บริษัทประกันวินาศภัยได้ดำเนินการชดใช้ค่าสินไหมทดแทนให้กับผู้เอาประกันภัยทั้งในภาคอุตสาหกรรมและภาคครัวเรือนเป็นไปอย่างรวดเร็วครบถ้วน ถึงแม้ว่าค่าเสียหายที่ธุรกิจประกันภัยจะต้องจ่ายจากเหตุการณ์น้ำท่วมครั้งนี้มีมูลค่ามหาศาล ซึ่งส่งผลกระทบอย่างหนักต่อเงินกองทุนของบริษัทประกันวินาศภัย แต่จากการดำเนินการในเรื่องดังกล่าวเสร็จสิ้นแล้ว ธุรกิจประกันภัยสามารถพลิกฟื้นสถานะทางการเงินได้อย่างรวดเร็ว ทำให้สามารถเดินหน้าทำธุรกิจประกันภัยต่อไปได้อย่างมั่นคง
นะครับ มาดูกันต่อในเรื่องของวาตภัยนะครับ สำหรับวาตภัยนะครับก็คือภัยธรรมชาตินะครับที่เกิดจากการที่มีลมพัดด้วยความเร็ว และความรุนแรงนะครับ ส่วนใหญ่นะครับจะเกิดขึ้นในช่วงของฤดูฝน พายุนะครับแบ่งออกเป็น 3 ประเภทนะครับ ได้แก่ พายุฝนฟ้าคะนอง พายุหมุนเขตร้อนนะครับ และพายุ ทอร์นาโดนะครับ สำหรับความเร็วของ พายุนะครับ สามารถสร้างความเสียหายให้กับ ชีวิตและทรัพย์สิน ได้นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับในการ ใช้ชีวิตนะครับ เราก็ต้องมีการเตรียมตัวที่จะรับกับภัยพิบัติอยู่เสมอนะครับ สำหรับการปฏิบัติตนเพื่อความปลอดภัยนะครับ จากวาตภัยนะครับก็คือ 1. ติดตามรายงานสภาพอากาศนะครับ จากกรมอุตุและทางราชการนะครับ เพื่อที่จะได้เตรียมตัวรับมือได้อย่างทันท่วงทีนะครับ ข้อที่2นะครับรู้จักสังเกตสภาพอากาศ นะครับ ก่อนเกิดพายุนะครับ เช่น อากาศจะร้อนอบอ้าวติดต่อกันหลายวันลมสงบนะครับ ความชื้นในอากาศจะสูงทำให้รู้สึกเหนียวตัว ท้องฟ้ามืดนะครับ และมีเมฆเป็นส่วนมากนะครับ ซึ่งสำหรับ วาตภัยตัวนี้นะครับ กรมอุตุนิยมวิทยาเขาจะประกาศแจ้งเตือนล่วงหน้าอยู่แล้วนะครับ เด็กๆสามารถ รับฟังได้ทางวิทยุหรือทาง อุปกรณ์อื่นๆนะครับ 3นะครับการตรวจสอบสภาพบ้านเรือน ควรจะต้องดูแลซ่อมแซมและ ทำให้มันมั่นคงแข็งแรงอยู่เสมอนะครับ เมื่อเข้าสู่ฤดูฝนนะครับ ควรเตรียมอุปกรณ์สิ่งจำเป็น เช่นไฟฉายเทียนไขนะครับ ยารักษาโรคไว้ให้พร้อมนะครับ รวมทั้งข้าวสารอาหารแห้งด้วยนะครับ น้ำดื่มที่สะอาดก็เป็นสิ่งที่สำคัญนะครับ ถ้าบ้านเรือนของเด็กไม่แข็งแรงไม่มั่นคงนะครับ ถ้ามีการประกาศเตือนจากกรมอุตุนิยมวิทยานะครับ เกี่ยวกับพายุ หรือวาตภัยต่างๆนะครับ ควรจะไปอยู่ในที่ที่ปลอดภัยนะครับ เช่นอาคาร บ้านเรือนที่มีขนาดใหญ่นะครับ ที่มีโครงสร้างแข็งแรงเป็นต้นนะครับ เมื่อเกิดวาตภัยนะครับ สิ่งที่สำคัญเลยก็คือ1เลย อย่าตกใจ มีสติ ปกป้องตัวเองให้ปลอดภัยนะครับ ไม่ใช้อุปกรณ์ไฟฟ้าและแก๊สทุกชนิด ไม่หลบอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่หรือป้ายโฆษณาขนาดใหญ่นะครับ มันอาจจะล้มหรือหักลงมาทับเด็กๆได้นะครับ ถ้าอยู่ในบ้านเรือนหรืออาคาร ควรห่างจากหน้าต่างหรือวัสดุอื่นๆนะครับ ที่อาจจะหล่นลงมาทับได้นะครับ ถ้าอยู่นอกบ้านนะครับ ก็ควรจะเข้าไปอยู่ในบ้าน หรือในอาคารนะครับ และหลีกเลี่ยงการเข้าใกล้ อุปกรณ์ไฟฟ้าสายไฟฟ้าต่างๆนะครับ เมื่อเกิดวาตภัยเสร็จสิ้นนะครับ หรือว่าหลังจากเกิดวาตภัย เราควรตรวจสอบความปลอดภัยของตนเองและคนรอบข้างนะครับ รีบออกจากบ้านหรืออาคารเพื่อป้องกันการพังถล่มลงมานะครับ และที่สำคัญเลยคือต้องติดตามประกาศทางราชการและปฏิบัติตาม อย่างเคร่งครัดนะครับ เพราะว่าอาจจะมี การเกิดขึ้นซ้ำอีกก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้น เด็กๆก็ควรจะมีสติอยู่เสมอนะครับ และเดี๋ยวครูจะพาไปดูนะครับ 56 ปีนะครับ ตะลุมพุกนะครับ ที่เกี่ยวกับวาตภัย มันจะมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ
แต่ในช่วงของเดือนตุลาคมก็ยังเป็นช่วงที่มีความเสี่ยงเรื่องของพายุหมุนเขตร้อนนะครับโดยเฉพาะบริเวณพื้นที่ทางด้านภาคใต้ย้อนกลับไป 56 ปีที่แล้วนะครับตั้งแต่ 22 ถึง 25 ตุลาคมครับเป็นวันที่พายุแฮเรียตนั้นได้พัดขึ้นถล่มบริเวณของพื้นที่ทางด้านภาคใต้แล้วก็ถือว่าเป็นหายนะภัยครั้งใหญ่ครับรวมรำลึกเหตุการณ์วาตภัยตะลุมพุกกันครับ พายุโซนร้อนแฮเรียตเป็นหนึ่งในพายุที่สร้างความเสียหายให้กับประเทศไทยอย่างไม่เคยมีมาก่อน ย้อนกลับไปเมื่อ 25 ตุลาคม 2505 พายุแฮเรียตพัดขึ้นฝั่งแหลมตะลุมพุกจังหวัดนครศรีธรรมราชเหตุการณ์ครั้งนั้นยังคงเป็นที่จดจำถึงทุกวันนี้ เส้นทางของพายุก่อตัวในทะเลจีนใต้ตอนล่างนอกชายฝั่งเวียดนามเมื่อ 22 ตุลาคมแล้วค่อยๆเคลื่อนตัวเข้าในอ่าวไทยทวีกำลังแรงเป็นพายุโซนร้อนขึ้นฝั่งนครศรีธรรมราชแหลมตะลุมพุกอำเภอปากพนัง
ภาษาบ้านผมนะที่อื่นเขาเรียกมันเบอร์เขาเรียกว่าคลื่นงัดคอ
ด้วยความเร็วลม 95 กิโลเมตรต่อชั่วโมง
มามวนเมีย
คำบอกเล่าชาวบ้านก่อนพายุขึ้นฝั่งเกิดลมงวงช้างหลายสาย
ภาษาบ้านผมนะที่อื่นเขาเรียกมันเบอร์เขาเรียกว่าคลื่นงัดคอ
พัดบ้านเรือนจนโยกคลอน
มามวนเมีย
หลังคาปลิวลอยทั่วทั้งเมือง เกิดคลื่นยักษ์พัดเข้าหมู่บ้าน
ว่าก่อนนั้นมันคลุมอยู่ตั้งหลายวันเลย
ที่มีอยู่หลายร้อยหลัง เหลือเพียงอยู่ 5 หลังเท่านั้น
กว่าจะวัดได้คลุมนวลที่มันคลุมมืดวัน มีคนแท็กๆไกลคืนลมไม่ไกลแรงแต่ใดตอนนั้นตอนว่าคนแท็กๆกันมันแต่ว่าน้ำมันแห้งน้ำไม่มีน้ำเลย มันเป็น